มาแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับตัวท็อปสุดของตารางหายไปจากป้ายแดงถึง 50% กับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ค่ะ บอกได้เลยคันนี้คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ สีพิเศษภายในสีเบจดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะพี่ FC ทุกคนด้วยค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเซลล์รุ้งนะคะจะพามาชมรถสวยน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่อยู่ตรงหน้าพี่ๆตอนนี้ได้ตัวท็อปสุดของตารางค่ะกับ Toyota Camry นะคะ 2.5 Hybrid Premium ค่ะคันนี้นะคะได้เป็นรถปี 2019 นะคะ กับราคาตั้งขายนะคะบอกได้เลยหายไปจากป้ายแดง 50% นะคะราคาตั้งขายนะคะคันนี้นะอยู่ที่ 899,000 บาทเนี่ยหายไปแล้ว 900,000 กว่าบาทคุณผู้ชมค่ะที่สำคัญนะคะราคาดีไม่น้อยด้วยคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้ รีบติดต่อกันเข้ามาหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0972517435 ก่อนดูคลิปนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่รุ้งอัปเดตให้ทุกวันค่ะสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของโลโก้โตโยต้าที่เป็นแบบโครเมียมนะคะมาพร้อมในส่วนของนี้เลยนะคะวงจรเรดาร์มีให้นะคะขอบสีฟ้าแสดงความเป็นไฮบริดค่ะคุณลูกค้าขาและที่สำคัญคันนี้นะคะมาพร้อมในส่วนของกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมด้วยนะคะในส่วนของไฟหน้าค่ะคุณผู้ชมคันนี้นะไฟหน้าได้ในส่วนของไฟแบบโปรเจคเตอร์นี่เลย นะคะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ดวงใสๆแก้วๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะมาพร้อมในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเนี่ยนะคะมีมาให้นะแล้วก็เซ็นเซอร์มีให้รอบคันกันชนนะคะกันชนคันนี้เนี่ยจะได้เป็นสีเทานะคะคุณผู้ชมตัดกับตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะในส่วนของตัวโป่งซุ้มล้อนะคะคุณผู้ชมขาได้เป็นโป่งซุ้มล้อแนบสนิทติดกันมาพร้อมล้อแม็กเนี่ยนะคะเดิมศูนย์น่าใช้งานแบบนี้เลยนะคะบอกเลยสวยๆคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถคัดคุณภาพเกรด A ที่เพชรยนต์เราคัดมาให้แล้วรับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้นะคะคุณผู้ชมค่ะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 13,000 ไปปลาย 14,000 เท่านั้นสนใจรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะนะมาดูกันต่อค่ะสำหรับในส่วนของด้านหน้านี่เลย นะคะด้านหน้านะกระจกเดิมแท้โรงงานคันนี้รุ้งเช็คให้รอบคันแล้วนะคะมาพร้อมกับในส่วนของนี่เลยนะคะคุณพี่เป็นกระจกมองข้างพับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะมีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวให้ในตัวมากับมือจับนะคะที่เป็นมือจับแบบโครเมียมค่ะในส่วนของภายในนะคะนี่เดี๋ยวพามาชมนะคะภายในนะคุณผู้ชมค่ะคันนี้นะได้ในส่วนของนี่เลยนะคะดีไซน์สี two-tone นะคะคุณผู้ชมดีไซน์นะคะเป็นเขาเรียกว่านี่เลยนะคะ เป็นคอนโซลสี two-tone นะคะมีสีเบจตัดกับสีดำนะคะสวยๆแบบนี้นะคะที่พักเท้าคันนี้กว้างๆนะคะคุณผู้ชมค่ะมาพร้อมในส่วนของ นี่เลยเบาะนะคะคันนี้ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแล้วนะคะแล้วก็เป็นในส่วนของเบาะเป่าลมนะนี่สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดนะที่กำลังมองหานะคะรถหรูตัวท็อปพรีเมียมขนาดนี้รีบติดต่อกันเข้ามานะคะสวยมากๆนะคะคุณลูกค้าภายในเนี่ยคือสะอาดสะอ้านน่าใช้งานมากเลยนะคะในส่วนของโครงสร้างนี่พามาชมนิดนึงค่ะ นะโครงสร้างนะคะคุณผู้ชมขาคันนี้นะได้เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขขยับเลยค่ะทุกอย่างเดิมๆนะคะรับประกันเลยนะคะรถที่เพชรยนต์นะคุณพี่จัดให้คันเด็ดคัดคันเด็ดน่าใช้มาให้ทุกคันเลยค่ะในส่วนของฝั่งประตูนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้นะฝั่งประตูเนี่ยก็ได้ในส่วนของช่องเก็บแก้วน้ำช่องเก็บของเล็กๆมีมาให้ครบถ้วนพร้อมกระจกออโต้นะคะเปิดปิดนะคะออโต้เรียบร้อยค่ะพามาชมในส่วนของด้านหลังกันต่อนะคะคุณผู้ชมด้านหลังนะคะคันนี้นะก็บอกได้เลยสวยครบคันค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านหลังมีในส่วนของแอร์หลังช่องเสียบสาย USB ด้านหลังมีมาให้นะคะมาพร้อมกับในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะคุณลูกค้าที่เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะเฉพาะตัวท็อปเนี่ยนะคะเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมแผงควบคุมนะช่องตรงกลางนะคะมีมาให้นะคะแล้วก็มีในส่วนของช่องลับนะคะให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมในส่วนของฝั่งประตูค่ะคันนี้นะคะฝั่งประตูเนี่ยก็จะได้ในส่วนของช่องวางของช่องวาง ของเล็กๆนะคะมีมาให้แล้วก็ม่านระบบแมนนวลคันนี้มีให้ครบถ้วนนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะที่กำลังมองหานะคะ Toyota Camry นะคะ 2.5 นะคะตัวไฮบริดพรีเมียมท็อปสุดของตารางขนาดนี้รีบติดต่อกันเข้ามาหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะอ่ะมาชมกันต่อนะคะในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะว่าด้านหลังคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับด้านหลังนะคะคุณผู้ชมขาโลโก้ Toyota เป็นโครเมียมนะมาพร้อมโลโก้ Camry เห็นชัดเจนนะคะในส่วนไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแบบ LED Light Guiding นะคะดวงแดงโตๆเลยใสๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวมาพร้อมในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ถึง4จุดด้วยกันค่ะคุณผู้ชมในส่วนของด้านหลังนะคะคันนี้นะก็มีในส่วนของเขาเรียกว่าพรมสักหลาดสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะมีชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินแม่แรงนะคะคันนี้มีให้ครบถ้วนนะคะยางอะไหล่ฉุกเฉินแม่แรงค่ะมีให้ครบถ้วนเลยนะคะที่สำคัญพรมสักหลาดสะอาดสะอ้านด้วยนะคะคุณลูกค้าในส่วนของสีด้านหลังนะนี่ให้ชมสีแท้สีเดิมรับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำค่ะคุณลูกค้าขาในส่วนของน็อตไม่มีรอยประแจขันไขเลยใครที่กำลังรอเนี่ยค่ะรถหรูสไตล์ผู้บริหารเกรดพรีเมียมค่ะคันนี้ Camry 2.5 Hybrid Premium ท็อปสุดของตารางออกห้างป้ายแดง1,799,000ค่ะมาที่เพชรยนต์ได้เลย 899,000 หายจากป้ายแดงไปแล้ว 900,000 กว่าบาทค่ะคุณผู้ชมคะใครอยากได้รุ่นนี้รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะพามาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของภายในนี่เดี๋ยวเซลล์รุ้งลองสตาร์ทรถให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ สตาร์ทเงียบๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่คือการสตาร์ทรถนะคะของ Camry รุ่นนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะตัวท็อปสุดนะคะก็จะประมาณนี้ในการสตาร์ทรถนะ จะสลับกันใช้งานนะคะระหว่างระบบไฟฟ้าแล้วในส่วนของระบบเครื่องยนต์ธรรมดานะคะ มาเริ่มจากทีละจุดก่อนเลยนะคะ ขออนุญาตพามาชมในส่วนของปุ่ม Traction Control ก่อนนะคะนี่เลย นะปุ่ม Traction Control นะคะคันนี้ได้ในส่วนของกระจกออโต้1บานควบคุมกระจก3บาน ที่เปิดปิดกระจกมองข้างมีให้ที่ปรับกระจกมองข้างมีให้พร้อมมาในส่วนของที่เซตระบบการนั่งค่ะคันนี้มีมาให้ครบถ้วนนะคะ ช่องเก็บของช่องเก็บขวดน้ำแก้วน้ำมีให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของฝั่งนะคะนี่เลยหน้าจอเรือนไมล์นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 140,000 โล ขออภัยค่ะ 104,000 โลนะคะไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ คุณผู้ชมไม่มีกลับไมล์กอใหม่นะคะ คุณผู้ชมขาในส่วนของนี่เลยนะคะเขาเรียกว่า ตัวพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะคันนี้ก็มาพร้อมในส่วนของการแจ้งเตือนออกนอกเลนกับระยะการชนนะคะมีให้ครบถ้วน paddle shift ด้านหลังมีค่ะ เอาไว้ตบเกียร์เล่นเกียร์นะคะ คุณลูกค้าขาในส่วนของตัวเปลี่ยนเครื่องเสียงวิทยุรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะแล้วก็มีในส่วนของการสั่งการด้วยเสียงนะแล้วก็มีในส่วนของเพิ่มเสียงลดเสียงมีมาให้นะคะหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยค่ะคันนี้ไม่มีรอยถลอกปอกเปิกเลย ในส่วนของคอนโซลกลางค่ะคันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็มีในส่วนของแอร์นะคะระบบออโต้นะคะแอร์ระบบออโต้มีมาให้ครบถ้วนค่ะ คุณลูกค้าค่ะและในส่วนของหน้าจอคันนี้ได้เป็นหน้าจอ touch screen แล้วเรียบร้อยนะคะ รับรองในส่วนของระบบ Apple CarPlay Android Auto ค่ะคันนี้นะคะด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปมีในส่วนของลำโพง JBL มาให้ทั้งคันนะคะแล้วก็คันนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ มาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของคันนี้ฟังก์ชันยังไม่หมดนะคะเขายังมีในส่วนของกล้องถอยพร้อมเรดาร์คันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชม มาดูกันต่อค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะคันนี้นะก็จะมีในส่วนของแอร์ นะคะ อย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะแอร์นะคะ ด้านล่างมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นแอร์ระบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาเรียบร้อยค่ะนะแล้วก็ในส่วนของแท่นชาร์จ wireless charger นะคะคันนี้มีมาให้นะคะ เกียร์อัตโนมัติแบบ CVT โหมดสปอร์ตเนี่ยนะคะ normal mode นะแล้วก็ eco มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ที่เปิดม่านมีให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็พวกเบรกโฮนะคะแล้วก็เบรกมือระบบไฟฟ้ามีมาให้นะคะ พร้อมนะคะเบาะเป่าลมนะคะนี่นะคะ สามารถเปิดความเร็วลมได้เลยนะคะ ความเย็นก็จะออกมาจากเบาะเลยนะคะ คุณผู้ชมคะในส่วนของช่องวางแก้วน้ำมีให้ 2 ช่องแล้วเรียบร้อยค่ะ มาชมกันต่อฟังก์ชันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ คุณผู้ชมสำหรับด้านบนนะคะคันนี้นะ ก็จะมีในส่วนของนี้เลยนะคะ เป็นตัวกระจกมองหลังนะคะ ตัดแสงนะคะออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมค่ะนะแล้วก็ด้านบนนะคะก็จะมีในส่วนของซันรูฟนะคะมีมาให้นะ เปิดปิดนะคะ ระบบออโต้อันนี้ก็จะเป็นการยกขึ้นนะคะนี่ นะเป็นการยกขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการเลื่อนออโต้นี่เลยเนี่ยบอกเลยสะดวกสบายนะใช้งานแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าล่ะค่ะและที่สำคัญคันนี้นะคะ สามารถเปิดปิดออโต้ได้เลยนะคะ หรือถ้าคุณลูกค้านะคะ กลัวในส่วนของการบังแดดกลัวแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณลูกค้าขาก็นี่นะคะ มียกขึ้นปรับลงเนาะกลัวในส่วนของแดดนะคะ แล้วก็มีในส่วนของม่านนะคะ ระบบ manual นะมีมาให้ปิดแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะ ที่กำลังมองหานะคะ Toyota Camry นะคะท็อปสุดของตารางขนาดนี้คันนี้ได้รถปี 2019 เนี่ยค่ะบอกได้เลยระยะการใช้งานเพียง 104,000 กว่าโลกับราคาตั้งขาย 899,000 เท่านั้นนะคะ สนใจจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ คันนี้เรทผ่อนนะคะ อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.29 เท่านั้นนะคะ สนใจรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะ ก่อนจบกันนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนนะคะ คุณลูกค้าค่ะว่าห้องเครื่องของตัว Camry 2.5 Hybrid Premium ท็อปสุดของตารางขณะนี้นะคะ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเซลล์รุ้งค่ะคุณผู้ชมคะมาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มาเริ่มจากจุดแรกนะคะในส่วนของโครงสร้างนะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้นะได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะคะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขขยับนะคะ ทุกอย่างเดิมๆนะคุณลูกค้าเรามีบริการนะคะ ตรวจให้ทั้งหมด 274 จุดเลยนะคะ จากแบรนด์นอกนะคะ คุณลูกค้าค่ะการันตีเรื่องโครงสร้างนะคะรถ 5 ดาวทุกคันเลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ บอกได้เลยคุณลูกค้าท่านใดนะ ที่กำลังมองหารถตัวท็อปสุดขนาดนี้นะคะ กับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ห้ามพลาดเลยจริงๆค่ะ ในส่วนของฟิล์มยางแบตเตอรี่นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ถ้ามีการเสื่อมสภาพ เราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับเซลล์รุ้งนะคะ ดูแลให้ทุกเคสเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะ ที่กำลังมองหานะคะรถหรูสไตล์ผู้บริหารขนาดนี้รีบโทรมาจับมาจองตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ คุณผู้ชม 0972517435 นะคะ วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะ ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่รุ้งอัปเดตให้ทุกวันสำหรับวันนี้เซลล์รุ้งก็ขอลาไปก่อนนะคะ พี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ